เวลาน้อย เวลาคับขัน คับขันนะ จริง วันนั้นกูแขบกะแขบไปส่งลูกโรงเรียน อีไปส่งลูกโรงเรียน ทำไมอะพี่นุ้ย ไม่ทำไมนี่ แกไปถึงรถชนกันคนเต็มเม็ด กูจะทำพรือหัวกูบาย หัวพรือกวาด กูทำร้องว่า แม่เอ้ย หลีกทางก่อนนะครับ ให้รถผมเข้าไปทีดิ ให้ผมเข้าไปที มึงเข้าไปเลย กูว่าเมียผมนี่ครับ เมียผมตาย หลีกให้ผมเข้าไปทีนะครับ มึงเข้าไปที่เมีย ว่ามึงอกว่าเมีย ก็เลยว่า หมา หมา รถชนหมาตั้งอยู่ หมาเมียเรา รถชนหมาเมียตั้งอยู่ว่า กูพอเดินหลบปิดหน้าเลย เด้คนบ้าจริง อันนี้พอเดินหลบเพื่อนว่าหลีกนิดนะ หลีกนิด ให้ผัวมันออกก่อน ให้ผัวมันออกก่อนว่ะ ชาติเปรตกันกู เรื่องอะไรก็ไม่รู้ แต่พอจะได้คลายเครียดนะ ชาติหนุกแก่ตายมึงว่าไหมนะ อันนี้หนุก แปลกๆ จริงก่อนหนูก็ แต่ทำพรือ คนเราก็บอกแล้วนุ้ยเอ้ย อย่าท้อในชีวิต นี่นายห้าง Koy วีรพันธ์เป็นไหม ที่ Koy บอกแล้วว่าหว่างจะมาอยู่ตรงนี้ได้ลำบาก เศษซากเคยเป็นมาหลายอย่าง เป็นมาหลายอย่างนะ ตั้งแต่ทุกคนนี่เหมือนนายหนังน้องเดียว พี่น้อง ผมหว่างมาเป็นพันนี้ได้ลำบากนะครับ แม่เกิดผมมาตาไม่เห็น คนข้างบ้านใช้ว่าทุ่มเนี่ย ถ้าตาไม่เห็น เลี้ยงไว้ทำไมไร ต่อไปหน้าเวลานี้ลำบาก แต่ด้วยความเป็นแม่เป็นพรือๆ แม่ไม่ทุ่มลูกนะครับ ผมก็ได้อยู่มาจนได้เติบโต จนได้ความรักจากแม่จากพ่อ แต่พ่อก็ตายไปเสียแล้ว แต่ถือว่าพี่น้องทุกคนที่มาให้ความรักความเมตตา ท่านเองไม่ถือเล่นผิดเล่นถูก ท่านไม่โกรธไม่เคืองนะครับ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไม่รู้จะหาคำใดมาเปรียบปาน อันนี้คนเราก็ว่าอย่าท้อ เนี่ยกูไปกรุงเทพฯ ถึงกูยังวิบเลย โบเจ็บไปกัน วิบเฉย ขอทานร้องเพลงขี้หกทั้งเพ คนนั้นตาบอดเหมือนนายหนังเหมือนนั้น อันนี้ตาบอดเหมือนนายหนัง เฉยนั่งร้องเพลง เพลงอะไร มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มอง หากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้อง ฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น เพราะเธอสวยแจ่มดังจันทร์เพ็ญ ฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้น เพราะแลไม่เห็นฉันเดินพลัดคลอง <coughs> อันนี้คนตาบอดร้องเพลงมองกี่แหละ อันนี้พอไปบ้าวันเหล่า พอไปบ้าวัน ก้าด้วน ก้าด้วน ร้องเพลงไอ้เลย ค่ำคืนฉันยืนอยู่เดียวดาย แล้วมันยืนเข้าไปเลย มันยืนขาเดียวนะ อ๋อ ไอ้อันไม่ออกโตกองมันเนี่ยยืนอยู่เดียวดาย เพราะปลานัวไหม อ๋อ ร้องเพลง ร้องเพลง ไอ้เด็กคนหูหนวกร้องร้อยว่าเพื่อน ว่าพรือ ได้ยินไหมพี่ เสียงนี้คือสาบานนะ ถามกูว่าได้ยินไหม แกก็หูหนวกอยู่ อันเนอะ ร้องเพลงเพ ร้องเพลงเพ คนนั้นแขนด้วนเหลือแต่หัวศอก มึงว่าสองข้างร้องเพลงกัน ร้องพรือ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ แทบบาทย่าโม แล้วกราบกับไหร กราบกับหัวศอกอะ อันเนอะ เอามาควบก็แล้ว โอ้ ลำบาก ลำบาก ทีนี้เหนื่อยหลายจริง กูถามมึงสักทีจริง ถามว่าพรือ กูถามว่าคนพิการอะไรเอ่ย ที่ไปวัดคนเดียวลำบาก พิการตา ผิด พิการหู ผิด คนพิการพรือที่ไปวัดคนเดียวลำบาก คนพิการที่ว่ายังมืออยู่ปราเดียว แต่ไซไปวัดลำบากพรือยังมือข้างเดียว ห้องเวลาไหว้พระมันต้องพึ่งเพื่อนเลย เฉย เหมือนกูไปกับมึง มึงมือด้วนข้าง พอมึงยกขึ้นมือ กูยกให้มือหนึ่งอะ ไอ้มาช่วยเรื่องเปรตเปรต เรื่องอื่นกันลุย จริง หลายจริง อ๋อ หลายจริง ว่าหนุกกี่ตายบ้านเราติดอยู่พรือ แปลกๆ คนพิการเตรียมอยู่มีความสามารถ คนใบ้ยังร้องเพลงได้เลย คนใบ้นั่น คนใบ้ก็พูดไม่ได้ จะร้องเพลงได้ยังไง มันเกินเชื่อ เกินไปกัน คนใบ้ร้องเพลง มึงไม่เคยได้ยินอย่าเถียงกู กูได้ยินแล้ว ร้องของใคร ของพี่เบิร์ด ธงไชย ร้องว่าพรือ เพลงอะไรที่ว่าอะไร ขี้ฮอกเบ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  ขี้ฮอกเบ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  ทำได้แต่เบเบนั่นแหละ บ้าแก่ตาย ถูกจริง ใจอะไร ก็ต้องรู้กัน ต้องให้มันเข้าใจถูกจริง เพราะฉะนั้นพี่ เดี๋ยวผมจะไปนั่งคนเดียวก่อนนะพี่นะ น้องไม่บายใจน้อง พี่รู้ว่าน้องคิดถึงฟ้าหญิง แต่เราไม่อาจเอื้อม ลำบากพี่ ครับ นะ แต่ทำพรือ เพราะน้องไม่ต้องห่วงใยเลย ผมจะไปนั่งให้หายเหงาคนเดียว อย่าไปน้องเอ้ย โยน้องนุกกันว่า นะ พี่ไม่บายใจ ได้จากกลัวน้องเป็นแต่พวกก่อนตาย คนเราอย่าทำลายตัวเองน้องเอ้ย บาป นี่ผมเครียดอะพี่ เครียดก็เครียด เดี๋ยวกูร้องเพลงให้ฟัง พี่หนุ่ยเลยจ้า ครับ เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุดเป็นแดนเซอร์ เป็นโตโยต้ามาเถอะ เดี๋ยวก็อยากโคโยตี้ อ๋อ เนอะ โตโยต้าน้อย เดี๋ยวไปเป็นโคโยตี้ แต่งตัวให้ห้าม
อันนี้ไปรบยักษ์มันป่ากลางเตียง มึงอย่าลืมว่าเราสัตว์เล็กมันยักษ์คือสัตว์ใหญ่ ในชีวิตกูแต่เกิดกูไม่เคยเห็นนี่คำว่าสัตว์เล็กชนะสัตว์ใหญ่ นั่นแน่ระเบิดไฟ ไม่แน่ระเบิดไฟ เพราะกูเห็นแล้ว เห็นสัตว์เล็ก อันนะสัตว์ใหญ่ สัตว์ใหญ่วิ่งไปผ้าถุงเป็นวง ใคร พ่อมึงอันนี้ พันพรือพ่อกู วิ่งเต้นในป่ายักษ์ เต้นตัวแต่เต้นผมมึงเล่นแกตาย ไม่อยากยืนปีทำ แต่มันยังปีกด้วย พอกูเล่นพอไรอันที่เล่นพอปีก เอ๊ะอันนี้ไม่ใช่ยังปีกเลยตัวแต่เต้น กินดื้อมึงอีรู้เลยแต่มึงไม่จัดการไอ้ร้อยเกลือนแม่มึงเลย เคยก็ยัดเบอร์จัดจีมาแล้วก็ยัดเบอร์28แล้วมาตุดได้กูอ่ะ จัดตายปิด มันนี่ป้าเราไปรบอยากตายมาเปียกมึงวะตายไหม แต่ว่าไปเละเลิกเลยยาไม่ดีคน อย่าจะไปเว้ยไปว่า ไปป่าได้ปลอดภัยไปตีเก้า ยามเคยเนี่ยยามปู กูไปไหนไม่ตีเก้าไม่ไปพูดไปแล้วไม่ตีเก้าก็ไม่กลับ
รักไปก่อนเลยมันจะไปจูมาก่อนมันจะกูจ่อไปวันเลยแต่ว่า
ตำรวจกำลังนั่นก็เพิ่มเดี๋ยวมึงไม่ปาก ด่ากูกันใจบู
มันเปรตแต่ไหนอยู่มันเกย์อย่างกูบาดเลยแต่ห้องนี้
โอ้ยเปรตนี่ ใช่ ไอ้ต้องเราแต่ร้อยคืนนี่แต่ยังตุ้ม ปีกแล้วมันตาคนกำขึ้นนั่น ยังไงแก้วนี่ก็เหมือนจอบยอดคน อยากสู้มันไม่ใจให้เปื่อนตังมวนแล้วอย่าแม่งขี้ให้ตายอย่างนี้ กูให้ตายแล้ว แต่ว่ากูกินมือทุกวัน
แม่เอ้ยแม่มาก่อนเอาจูมาแต่กูไม่ได้แต่ห้องแม่กูเป็นคนที่หากินเลยเปรตแม่เอ้ยแม่ จากตายโอ้กูไม่ได้ทำบาปปนั้นกูไม่ได้เป็นผู้หญิงหากินกูไม่จากการที่ไอ้มา แม่เอ้ยแม่มาตีก่อนเอาจูมากูเราไม่จะไปจ่อกูไปปลายไปละ
โอ้ยนี่ อีเม็ด ด่าพลืออีเม็ด เกลียด อีหม้ออย่าลืม อีไม่รู้เอ้ย อีเคยพิการ อีระโตอีติปิโสปะกวา มันตรวจแล้วนั่น
ไม่ต้องมายุ่งกูเลยไปละ
ตำรวจกันกวาดกันของกวาด ป่ากลางโบสถ์ ป่ากลางโบสถ์ดู ป่ากลางโบสถ์กันร้อยในวัดมันจะตีปรีด บ่าววีได้แต่งเพลงลาวในกลางโบสถ์เพลงไรไม่มีประโยชน์กลางแดด แหม ปี โดโหโห ป้าอยู่ปะ โอ้โหโห มันโยกันตามกระแดด แนดแนดแนด ให้กันไปเลย อย่างมั่วเลย วิเว่กูต้องตายโอ้ปล อัน
มึงไม่ต้องมาตามกูเลยนะไอ้ตัวเปรตตายโอ้
หอยนี้วัดจะต้องวัดอยู่มันเปรี้ยอย่างยองมึงลงไปนี่
อย่าไปแล้ววะ ช่วยกันพี่บ่าวช่วยกัน
ไอ้ต้องกับคนยิงกันจำได้กันมาจำได้มาน้องมา ได้พวกที่ลาว มึงอย่าเปรตตัวกูกว่าว่ากูว่าจะเลยวะ
เฮ้ย ชีวิตกูมันเรื่องที่เหรอวะ
ไปโตไปที่หมอ ไปโตไป ไปแต่กูไม่ว่าง กูพาดอกแจไปแทงที่เม็ดไหนแก้ว น้อยดอกแจเนี่ย ตัวดอกนี้ยังเม็ดเลย แต่กูควันหัวตัวมึงนะ ไป ไป อันนี้เป็นสถานที่ค้าเขว้กัน เราต้องจัดการ โทรไปบอกรายงานแล้วสั่งให้ตำรวจจับ มันเนี่ย เรามาเรียนที่หมอว่า สองคนมึงกับกูวันนี้นะ หันดื้อ ที่หมอว่า มันนวดก็เขียนไว้แล้ว หน้าร้านนั้นมึงอ่านเลย รับนวดแผนโบราณ โบราณใช่มึง ไอ้โบราณกูแหลงถึงของหมอเนาะ มันหน่อย มันนี่เตะปะนี้นะ แต่เดี๋ยวใจนี่นะ เดี๋ยวกูอยากแล เดี๋ยวใจก่อน ยังไม่รู้ ว้า ไอ้จริง